สวัสดีค่ะ นิชาเอาดอกไม้สวยๆ มาฝากค่ะ เรามาชมดอกไม้สวยๆ สีชมพูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกของเขานะคะ เพื่อนๆ คนที่ฮู้สามารถแนะนำนิชามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ให้นิชาทราบแน่ค่ะว่าเขาคือดอกอีหยัง เพราะว่านิชาย้านเว้าไปแล้วเว้าบ่ถูกนะคะ เพราะว่านิชาเป็นคนที่บ่ค่อยฮู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะคะ ถ้าบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เฮ็ดอีหลีก็สิบ่ฮู้ นี่นะคะ ดอกเขาสวยงามมากทีเดียวนะคะ เกิดอยู่บริเวณสวนสาธารณะในเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เกาะกลางน้ำ สวยงามมากทีเดียวนะคะ ดูนะคะ พยายามถึงที่สุดนะคะ ที่สามารถให้เพื่อนๆ ได้ชมนะคะ <laughs> ดอกเขาสวยแฮงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเห็น <laughs> นี่นะคะ ลมเย็นๆ พัดมานะคะ งามแฮงค่ะ อยากให้เห็น งามอีหลีนะคะ <laughs> โอ้ย งามแฮงค่ะ นี่ค่ะ ลมกำลังมาโวยโวยนะคะ ดอกเขาก็พลิ้วไหวสวยงามทีเดียวนะคะ มาชมนำกันกับนิชานะคะ ดอกไม้งามอีหลีค่ะ อยากให้ได้ชื่นชมนำกัน สวยจริงๆ ค่ะ นี่ <laughs> ดอกสวยๆ เลยนะคะ นิชาก็เอามาให้ชมค่ะ แต่ใครรู้ว่าเป็นดอกอะไรก็ส่งคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ สีชมพูงดงามแฮงค่ะ นี่คือใบของเขานะคะ <laughs> บ่ค่อยรู้ค่ะ หลายคนอาจสิบอกว่าบ่รู้หรอกสิถ่ายมาหยัง นิชาถ่ายมาเพื่อให้เห็นความสวยความงามของดอกไม้แล้วก็น้องดอกไม้นะคะ ผู้หญิงเฮาก็สิมักอีหยังสวยๆ งามๆ นะคะ มันจรรโลงใจค่ะ แล้วก็มีความสุขนะคะ เวลาเห็นดอกไม้สวยๆ งามๆ ก็สิเป็นความสุขทางใจเนาะ ยาวทีเดียวนะคะ ดูนะคะ ข้างหลังก็เต็มเลยค่ะ เขาเกิดแล้วก็งดงามมากค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เป็นดอกไม้สวยๆ สีชมพูนะคะ ขึ้นตรงบริเวณสวนสาธารณะนะคะ สวยงามแฮงค่ะ ดอกเขาเป็นสีชมพูนะคะ สวยมากค่ะ เป็นสีชมพูงดงามนะคะ นี่นะคะ อากาศกำลังเย็นๆ สวยงามมากทีเดียวนะคะ อากาศกำลังเย็นๆ นะคะ นิชาก็เอามาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ งดงามมากเลยนะคะ อยากให้ทุกๆ ท่านได้เห็นนะคะ ของสวยๆ งามๆ มันก็ชุ่มชูใจเนาะค่ะเนาะ ของสวยๆ งามๆ เกิดเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะ ของนิชาก็อยากให้ทุกๆ คนได้เห็นเหมือนกับนิชานะคะ ดอกไม้สวยๆ นะคะ มาให้ชมนะคะ นิชาบ่แน่ใจว่าเป็นดอกอีหยังนะคะ แต่บ่กล้าฟันธงลงไป เป็นสงสัย แต่ก็บ่กล้าเว้าว่าเป็นดอกอีหยัง แนะนำนิชาเนี่ยค่ะ ใครที่รู้ก็แนะนำมาหน่อยนะคะ ว่าดอกไม้นี่เป็นดอกอะไรนะคะ เพราะว่านิชาบ่มั่นใจก็เลยบ่กล้าฟันธง บ่เคยเว้าผิดเว้าถูกนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆ ทุกๆ คนแนะนำมา สิได้เป็นความรู้ร่วมกัน นิชาก็สิได้ฮู้นำนะคะ สวยงามมากทีเดียวนะคะ